สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับ solo hunter นั่นเองนะครับผมนะฮะวันนี้ผมก็จะมาพาทุกคนมาดูอาวุธที่โหดที่สุดนะครับนะทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะก็คือเคียวนั่นเองนะถึงจะมีอัปเดตมีหมาป่าไอ้ skill หมาป่าป่ะมาใหม่นะผมบอกเลยว่า skill นั้นโคตรกากนะอย่าไปหาใช้เลยนะรอมัน buff นะผมคิดว่ามันต้อง buff แน่นอนนะเพราะว่ามันกากมากนะผมพูดตรงๆนะใครที่ยังไม่ได้ดูนะก็ลองไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับผมนะทุกคนคือผมแบบกลับเป็นสายกายภาพเหมือนเดิมแล้วผมอัพ strength นะฮะไป 1,000 นะครับนะแล้วก็อัพเลือดไป 600 นะแล้วก็อัพ Energy ไป 200 แล้วก็อัพAGI ไป200 นะครับผมนะทุกคนซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูนะว่า damage มันเท่าไหร่นะครับผมนะทุกคนโอเคฮะตี 500,000 นะครับผมนะผมบอกเลยว่า ไออะไรวะ หมาป่านะรวมกันทั้งหมดเลยใช้ skill ทั้งหมดเลยแม่งยังไม่ถึง 500,000 เลยนะผมพูดตรงๆเลย <laughs> คือแบบเคียวโหดจัดนะครับผมนะทุกคนดูนะ ตีฮะคือมันตี2ฮิตนะครับมันฟัน2ฮิตนะอันนี้ 250,000 นะครับ นี่ฮะ 700,000 นะครับนะเวลาฟัน3ทีครับ นี่ฮะติดคีถ้าไม่ติดคีก็เกือบล้านนะผมบอกไว้ให้ ดูดิ 2,500,000 ใช่ปะ นี่ 500,000 เดี๋ยวเรามาหายก่อน ต้องดูตอนที่มันตี3ทีอ่ะ นี่1 ล้าน <laughs> แม่งโคตรโหดนะครับนะทุกคนนี่คือแค่ skill M1 นะครับผมนะทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูคือผมใส่เซตอะไรบ้างนะผมใส่เซตแหวนเป็น ไอ้เจ้าบวก damage melee นะครับทุกคน30 30 30เลยนะครับผมนะทุกคนก็ผมลองใส่เป็น ability ละคือมันนับแค่สายเวทอย่างเดียวนะสำหรับไอ้พวก ability นะครับทุกคนผมแนะนำให้ใส่ melee นะครับแล้วก็ชุดเกราะนะฮะผมใส่เป็น ชุดงูนะที่บวก damage นะครับนะ 25% นะครับผมนะจริงๆจะใส่เป็นชุดอื่นก็ได้นะครับผมนะอันนี้บวก 20% ไม่เอาก็ดูเองฮะอันนี้ก็ 25% ป่ะอันนี้ 20% นะครับผมนะทุกคน melee 20% แต่ทำไมตัวนี้มันบวก 25วะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะอันนี้ ผมใส่งูนะงูมันบวก 25% อ่ะเนี่ยฮะประมาณนี้โอเค เดี๋ยวไปลองดู skill กันบ้างดีกว่านะครับว่ามันแรงแค่ไหนครับสำหรับอาวุธ end game นี้ บัม2 ล้านนะครับนะจริงๆมันตีบนอากาศฟรีด้วยนะจริงมันโดนแค่2ฮิตนะทุกคนเดี๋ยวให้ดูโดนแค่2ฮิตก็แรงแล้วอ่ะน้อง ดูดิ2 ล้านนะครับผมนะตอนนี้ผมไม่เข้าใจว่ามันจะกระโดดขึ้นบนอากาศทำไมนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ <laughs> แม่งกระโดดแบบมันไม่ทำให้ศัตรูลอยขึ้นตามเลยนะ โดดขึ้นไปฟันอากาศเฉยเลยผมก็งงเหมือนกันเนี่ยดูดิ เนี่ยประมาณนี้ งงมาก ลองก้มหน้าดิ ก็ไม่โดนเหมือนกันนะทุกคน โอเค skill นะครับเดี๋ยวมาลองดู เป็นการปั่นรัวๆอย่างเงี้ยฮะ damage ขึ้น200,000ก็ถือว่ายังแรงนะคือมันก็ถือว่าแรงนะ380,000นะครับผมนะแต่ว่า cooldown ค่อนข้างที่จะโคตรจะเร็วเลยนะทุกคนดูดิเห็นปะ cooldown เร็วมากนะครับ เนี่ย380,000นะครับผมนะทุกคนเดี๋ยวมาลองดู skill C กัน skill C จะเป็นการโยนป่ะจะผิด โยนไปปั๊บปั๊บ400,000นะครับผมนะก็โคตรจะแรงเลยนะครับผมไม่สามารถที่จะย้ายไปเล่นดาบอื่นได้แล้วทุกคนเดี๋ยวลองเล่นดาบอื่นดิดาบอื่นที่มันฟันเร็วๆอ่ะผมจะลองเอาดาบ อันนี้ดูฮะโหติดลบเยอะมากไม่เป็นไร ดาบตู้นะฮะดาบตู้ที่มีสุ่มในตู้กาชานะเป็นดาบที่เกลือที่สุดในตู้กาชาแล้วฮะเพราะว่ามันสามารถลงดันหาได้นะอันนี้ดันถ้ำแมงมุมอ่ะ อุ้ยดอกละ90,000นะครับก็เกือบแสนนะอุ้ยวันติดคีก็130,000ว่ะ ประมาณนี้แต่ว่า skill ข้างหน้านี่มีน้อยมากเลย ปั่นฮะ ปั่น780,000อุ้ยได้อยู่นะแรงอยู่นะ ปั่น780,000ฮะ skill C อ่ะ อุ้ย1,500,000นะครับผมนะได้อยู่ฮะเล่นแทนคิวได้เลยผมว่านะ เพราะว่า skill ก็ค่อนข้างที่จะ cooldown ไวนะครับสำหรับไอ้ดาบตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปจัดอันดับอาวุธดีกว่าว่าใครอยากรู้บ้างทุกคนเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเนาะ ลองดูขวานี่ตีปกติ60,000ฮะ200,000 500,000โอ้ โหดอยู่เหมือนกันนะอันนี้300,000นี่ก็ใช้ได้นะครับสำหรับอันนี้ โอเค หอกหอกผมยังไม่ได้ฟาร์ม skill เลย อันนี้ตีปกติ40,000ฮะ ปาพี่ลงพื้น400,000ครับ <laughs> โคตรแรงครับ โอ้ยยังถึง1 ล้านอยู่อ่ะทุกคน โอ้ย skill R เป็นการปั่น300,000ฮะ โอ้ยยังถึง1 ล้านอยู่ฮะ skill C อ่ะ1,100,000นะครับโหผมบอกเลยว่าหมาป่าเทียบไม่ติดเลยนะครับผมนะทุกคนก็น่าจะเป็นอาวุธที่โหดที่สุดแล้วนะครับสำหรับเคียวนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ฟาร์ม mastery เลยผมคิดว่ามันน่าจะกากแน่นอนเลยมีแค่2 skill อะผมก็เลยแบบไม่ได้สนใจนะ เนี่ยตีดอกละ20,000เอง โคตรกาก โอเคอาวุธที่โหดที่สุดก็คือเคียวแล้วครับทุกคนซึ่งอาวุธนะเราสามารถทำให้มันโหดมากกว่านี้ได้นะครับนะโดยการที่เราไป enchant นะครับผมนะแล้วก็สุ่ม stat ให้มันนั่นเองนะครับผมนะซึ่งไอหินเนี่ยมันเป็นการสุ่ม stat นะครับผมนะทุกคนซึ่งค่อนข้างที่ดีก็ผมเห็นสูงสุดก็น่าจะเป็น rank SS นะครับทุกคนเห็นไหมผมได้ damage นะฮะผมเอา damage rank S ก็พอนะฮะหรือว่าจะสุ่มดิเผื่อได้ rank S ไหม จัดไปดิแล้วก็ไอ้ลูกบัตรเนี่ยนะเราสามารถสุ่มได้นะครับในแต่ละอันนะครับผมนะทุกคนซึ่งแต่ถ้าเราแบบมีหินนี่มันจะสุ่มทั้งหมด3 stat เลยนะทุกคน ก็ลองดูปะ โอ้โหได้คี rank S นะครับ ตอนแรกผมตีดอกเท่าไหร่นะผมลืม โอ้ติดคีคือ200,000นะฮะแต่ damage หายไป100,000นะปกติมันจะขึ้น500,000นะ damage หายครับแย่แล้ว โอ้ย damage หาย700,000ครับตอนแรกจะขึ้นล้านหนึ่งป่ะตี3ฮิตอ่ะ โอ้ damage หายครับ เปลี่ยนพยายามหา damage ดีกว่านะผมว่าผมบอกเลยว่าอาวุธเนี่ยมันเป็นการที่แบบเราทำ damage ได้เวอร์มากๆเลยนะเพราะว่ามันทั้ง re stat ได้ enchant ได้นะครับผมนะฮะ แต่ถ้าเป็นอาวุธสายเวทมนต์แม่งทำอะไรไม่ได้เลยครับ โอ้โหแรงเอไม่เอา โอ้ยจะหมดแล้วเนี่ยโอ้ไม่น่าเลยไม่น่าสุ่มออกเลยทุกคน เหลือ7อัน อุ้ย S บวก S บวกกับ A บวกได้อยู่นะ เอานี้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวหมดแล้วมันไม่มีใช้อะ เดี๋ยวไปดูดิขึ้นมาอุ้ย500,000ได้อยู่กลับมาปะ200,000โอ้ damage หายไป20,000ปะจำผิด230,000โอ้ ตี3ฮิต โอ้ damage หายไป50,000ครับ ผมรู้สึกว่าเอา damage นะน่าจะดีสุดละ คีนี่มันไม่ใช่ว่าจะติดทุกรอบไง ดูดิ โอ้ damage หายไป50,000นะครับ โอ้ damage หายตอนแรกก็2 ล้านป่ะอันนี้ skill มันไม่ติดคีนะครับไม่น่าเลยวะ โอ้ damage หายจริงหายไป20,000นะครับ <laughs> โอเคเราสามารถที่จะไป enchant ได้นะครับนะสำหรับไอ อาวุธนะครับเดี๋ยวผมจะวิ่งไป enchant อยู่ตรงนี้ อยู่ข้างหลัง นี่คือทางด่วนไหม เฮ้ยไม่ต้อง นี่ข้างหน้านี่ เนี่ยอาวุธสามารถ enchant ได้นะครับผมนะทุกคนผมก็จะมีแนะนำนะครับนั่นก็คือใช้Deadly นะครับผมนะฮะมันจะบวก damage นะครับผมนะทำ damage ให้กับมอนนะครับ 10% นะครับผมนะทุกคนแล้วก็ critical ก็ดีเหมือนกันนะครับทุกคนก็แล้วแต่น้องๆนะก็ทำไมมันสั่นอย่างงี้วะอะไรวะ อ๋อ เนี่ยเรามันจะใช้ไอ้คัมภีร์อันนี้นะครับผมสุ่มเลยก็แล้วกันมา บั้มแสบตา critical 3นะครับผมนะ Infinity โอ้ ไม่เอาฮะ อันนี้บวก XP ครับผมเวลตันแล้วไงไม่จำเป็นต้องใช้ โอเคเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วกันนะครับนะก็มาสุ่มๆ enchant หากันเองนะครับผมนะทุกคน โอ้ยแสบตาวะ โอ้โห อันนี้บวกทองนะครับ 45% ทองผมมี100 ล้านแล้วอ่ะไม่รู้จะมาทำอะไรฮะตังผมเนี่ย โอเคบายผมเจอกันในคลิปหน้านะครับน่าจะเกลือละดูทรงแล้วไม่น่าสุ่มเล่นเลย โอ้ shit เฮ้ย critical 6%นะครับ ปัญญาอ่อนครับ <laughs> เปลี่ยน อยากได้ damage เอ้ยไม่ต้องก็ได้เก็บไว้โอเคสำหรับคลิปนี้ bye ผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม bye